อามชุติมาขอโทษที่ต้องโพสต์แต่แบกหนี้ไม่ไหวแล้ว สำหรับนักร้องสาวอามชุติมามีแฟนคลับติดตามไม่น้อยเลยละค่ะที่ไม่ว่าจะไปร้องเพลงทัวร์คอนเสิร์ตที่ไหนก็มักจะมีแฟนคลับตามไปให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง แถมตอนนี้อามยังโสดอีกด้วยเพราะว่าเพิ่งออกมาประกาศโสดเลิกรากับแฟนหนุ่มนักฟุตบอลไปแล้วแต่ล่าสุดทำเอาแฟนๆแห่ส่งกำลังใจให้อามอย่างรัวๆเลยซึ่งเกี่ยวกับทางอดีตผู้จัดการที่ไปรับเงินเจ้าภาพไว้ก่อนหน้านี้ โดยอามเล่าว่าเนื่องจากตอนนี้อามชุติมาได้มีการเปลี่ยนผู้จัดการหากผู้จัดการคนเก่าได้มีการรับเงินเจ้าภาพคนไหนต่อไปนี้งดรับผิดชอบทุกกรณีค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0832595985 อาต๋อง จากนั้นอามก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่าขอโทษที่โพสต์แบบนี้หนูแบกหนี้ให้ใครไม่ไหวแล้วค่ะ แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยว่าสู้ๆนะคะหนี้ที่เราไม่ได้เป็นคนสร้างก็ปล่อยให้กฎหมายจัดการคนแบบนั้นสู้ๆนะหนูให้กำลังใจน้องสาวนะเป็นกำลังใจให้นะคะน้องอาม ซึ่งเรื่องนี้จะจบลงอย่างแฮปปี้ไหมอามจะจัดการอย่างไรคงต้องรอติดตามกันต่อไป